สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบุหลัน บรรศรี ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในชุมชน YouTube โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อีฉันคำว่าเพิ่งสืบพยานปากเดียว พวกข้างไข่ข้างแคม บอกยกฟ้อง โดยไม่มีข้อกังขา โดยที่คนเหล่านี้ ดวดยาหอม ที่ทนาย รุ่นเห่อม่วงลอยชงไว้ ว่าโจทก์แถลงว่า ไม่มีความแค้นเคืองจำเลย ไม่เคยมีความบาดหมาง ตรงกันข้ามจำเลยสองผัวเมีย ยังเคยช่วยดูแลลูกให้ นี่มันเป็นคำถาม รูทีน ที่พยานทุกคนต้องโดนถาม โดยเฉพาะพอถึงพยานเจ้าพนักงานนี่แหละ คำถามนี้จะเข้มข้น เพราะพยานเจ้าพนักงานจะมีรายละเอียดในคดีมากกว่า แม่ผู้สูญเสียแน่นอน ในชั้นนี้ที่แม่ไม่รู้ นั่นคือไม่รู้จริงๆเหมือนที่ลูกคนที่สองของจำเลยสองผัวเมียพูดนั่นแหละ อะไรไม่รู้ก็ตอบไม่ได้ ส่วนเรื่องเส้นผม ตลกที่พวกมองคดีไม่ออกมองว่าจบแล้ว ซินโคตอน ไม่ต้องใช้ ไม่มีหมอคนไหน ลงผลชันสูตรว่าเส้นผมเด็กถูกตัด จริงๆก็ไม่มีเอกสารที่ใช้เป็นทางการในคดี ฉบับไหนที่บอกว่า ผมตัดที่ว่านั้นมาจากศพนะคะ แต่ข่าวเอาไปลงกันเองแล้วคนเสพข่าวก็ว่าต่อต่อกันว่า พบว่าศพถูกตัดเส้นผมไปสามสิบหกเส้น ซึ่ง จริง คำที่ควรใช้คือ พบเส้นผมถูกตัดสามสิบหกท่อนข้างศพเด็กต่างหาก แล้วผมนั่นตรวจสอบพบว่าต้องเป็นผมในกลุ่มเครือญาติฝ่ายหญิง ของผู้ตาย ซึ่งหมายถึงอาจจะเป็นชมพู่สดิ้งแม่ป้าน้ายาย และพี่ชาย ลูกป้าลูกน้ารวมอีกสามคน นี่ต่างหากที่เป็นข้อมูลตรง ตามนิติวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ ข้อมูลเสพจากสื่ออย่างเดียว ซินโคตอน ไม่ได้ใช้พิสูจน์ว่าผมที่เจอในรถจำเลยเป็นผมชมพูแต่ใช้พิสูจน์ว่าผมที่พบในรถเป็นผมที่ตกอยู่ข้างศพ ดังนั้น จำเลยต้องตอบว่ามันมาอยู่ได้อย่างไร จะอ้างว่าขึ้นไปที่จุดพบศพก็ยากเพราะจำเลย อยู่ห่างจุดพบเส้นผมที่พบ ในวันรุ่งขึ้นหลังจากพบศพแล้ว ดังนั้นจำเลยถึงถูกสงสัยว่าพัวพันกับเส้นผมที่พบข้างศพ อาจจะเป็นการตัดเองหรืออาจจะนำไปวางไว้ตรงนั้น ถึงได้มีเศษผมชนิดเดียวกันมีองค์ประกอบทางเคมีเดียวกันมีมุมของภาพตัดขวางเข้ากันได้ แต่ถ้าถามความเห็นอีฉันว่าผมของเด็กนั่นแหละ และทางเจ้าหน้าที่น่าจะตรวจองค์ประกอบทางเคมีพอได้แนวทางแล้วว่าน่าจะมาจากสายไหน คดีเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งตะโกนว่ายกฟ้อง อีฉันเคยช่วยทำคดีแบบนี้มาแล้วหลายคดี ไม่มีนิติวิทยาศาสตร์มัด บางคดียกฟ้องชั้นต้น ไปติดตรงอุทธรณ์ฎีกา พวกคุณเคยคิดว่า หมายไม่ออก หมายยังออกจนได้จริงไหม ดังนั้นอย่าเพิ่งวิเคราะห์ฟันธงยังต้องดูอีกยาวๆสำหรับคดีนี้ อีฉันขอทำนายแบบนี้ ลงอาญาชั้นต้น ยกฟ้อง ชั้นอุทธรณ์ฎีกาไม่รอดแต่ที่แน่ๆจำเลย จะสู้คดีจนหมดตัว หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ตอบเอาใจ เอฟ ซี มาก โดยไม่รู้สึกผิดชั่วดี พวกนี้ตายไปเป็นเปรตเพราะ ชอบขอเขากินจนเป็นสันดาน เพิ่งสืบพยานบางช่องไร้แบบมั่นใจว่า ยกฟ้อง ทำเป็นว่ารู้เยอะแบบมั่นใจ ไร้ไปหัวเราะไป จะคอยดูว่าคดีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป เอฟ ซี ที่ไม่ลืมหูลืมตา ก็คงจะหมดตัวเช่นเดียวกันค่ะ ผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่านะครับ ไม่มีการยกฟ้อง มันสู้น่ะดีแล้วครับพยานโจทย์ไม่เท่าไหร่ครับที่มันจะโดนมัดตาสังคือนิติวิทยาศาสตร์จบแน่ไปเถอะนะพวยพัง ป้าจอมตุนบางขวางสู่แดนประหารแน่นอนครับ ถูกต้องค่ะ ขอให้หมดตัว สาธุ ตอนนำสืบจำเลย นู่น สนุกแน่ ให้สู้เต็มที่ไปเลย อย่าหนี หรือพลีชีพ เพื่อจำเลย จะได้มีกำลังใจสู้ เขาสู้อยู่แล้วค่ะ ยาวไป ไม่น่าจบชั้นต้น เพราะถ้ายกฟ้อง โจทก์อาจจะอุทธรณ์หรือไม่ ว่ากันอีกเรื่อง ไม่จบง่ายค่ะ มีเวลาหาเงินอีกเยอะจ้า ยาวไปยาวไปจ้า คิดว่า คดีนี้อย่างไร จำเลยทั้งสอง ติดคุกแน่นอนครับ จำเลยขึ้นศาลแต่ละนัด มีค่าใช้จ่ายเยอะ น่าจะไม่ถึงชั้นอุทธรณ์หรอกค่ะ มันจะเสียดายเงิน แล้วจะสารภาพเองในชั้นต้น ไม่เคยได้เข้ามาดูช่องนี้เลย เราก็คนมองด้านนอก ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย การสื่อสารออกมาให้ ทั้งคนที่ชอบไม่ชอบ รักไม่รัก ใครก็ตาม ได้เห็นได้อ่าน สิ่งที่สื่อออกมาด้วย ออกมาด้วยข้อความที่น่าอ่าน คนเราส่วนมากมีการศึกษา มีคนที่สอง สั่งมา น่าจะแทบ ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ให้เป็นเด็กดี คิดดีทำดี เติบโตมาเป็นคนดี มีการศึกษา มีการมีงานที่ดี มีคนนิยมยกย่อง เราอยากเห็นทุกคนเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้ามีคนรู้จัก เป็นลูก เป็นญาติ พี่น้องเรา ได้เห็นได้รู้ ได้อ่านได้พบเจอ จะได้ชื่นชมว่าเราคิดดี ทำดีคิดดี คนดีๆ คำพูดคำจาน่ารักไพเราะ เราก็จะสอนบอกว่า คบกับคนแบบนี้แหละ แต่ถ้าสื่อให้มองเห็นว่า คำแต่ละคำที่พูดออกมา ทุกข้อความ ที่สื่อแบบมีการด้อยค่า ซึ่งเป็นคนอื่นอาจไม่เคยรู้จักเขาเลย แต่เป็นเพียงเพราะว่าเราไม่ถูกใจ มันเป็นการกระทำที่ไม่น่ารัก เราก็บอกอยู่ให้ห่างๆ ขอให้อย่ามีอคติกับใคร ทุกคนก็มีความผิดบ้าง ถูกบ้าง แต่ความผิดบางเรื่อง ของบางคนเขาก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรม เราน่าจะรอการตัดสินของศาล อย่าให้การที่เราไปด้อยค่าคนอื่น แต่กลับกลายมาเป็นด้อยค่ากับตัวเราเองเลยนะคะ ป้าบุหลันได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า คุณพูดเองว่า น่าจะรอคำตัดสินของศาล แล้วศาลได้ตัดสินแล้ว หรือว่ายกฟ้องไม่ผิด นี่คือสิ่งที่อีฉันบอกว่า คดีเพิ่งเริ่มกระบวนการพิจารณาคดี สืบไปปากเดียว ให้รอทั้งกระบวนก่อน แล้วตบท้ายว่าด้วยความคิดอีฉันเองว่า ผลน่าจะเป็นแบบนี้ อีฉันคิดว่าเราน่าจะมี สิทธิคิดว่า มันจะจบแบบไหนในบั้นปลาย มันเป็นการด้อยค่าใครตรงไหน ไม่เคยเข้ามา ก็ไม่น่าจะต้องเข้ามานะคะ ไม่ได้มีใครเชิญเข้ามา แต่เพราะที่อีฉันคาดเดา มันไม่ตรงใจคุณ คุณก็มามองว่าด้อยค่าคนอื่น คุณจะคิดยังไงเรื่องของคุณ อีฉันคิดอย่างนี้ อีฉันน่าจะมีสิทธิ์คิดนะคะ